ทำคลิป
เอานะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับวันนี้ผมก็ มีช่องทางเนาะสำหรับ FC ที่ เพาะไก่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเพาะสายตาสายเลือดไก่กระแสต่างๆนะมากมายของซุ้มฟาร์มไหนก็ได้นะครับ ที่ท่านเพาะอยู่เนี่ย นะ ผมมีช่องทางนะช่องทางก็ดูกันเอาในเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ย ดูกันเอาเองนะครับ ผมมีช่องทางในการ มีตลาด ผมมีตลาดนะสำหรับตลาดไก่ชนที่แบบท่านมีไก่แล้วท่านเอาไป ลงขายในกลุ่มผมได้ มีอยู่ 3,000 เกือบจะ 4,000 คนนะในกลุ่มตอนนี้ ก็ซื้อขายกันอยู่ มิจฉาชีพก็เยอะเหมือนกันนะฮะก็ดูกันเอาเองนะฮะดูกันเอาเองนะแต่มันเป็นช่องทางหนึ่งที่แบบ นะคนจริงก็มีนะถ้าเราไม่มั่นใจครั้งแรกเราอาจจะวิ่งไปเอาเองเลยก็ได้ ขับรถไปเอาเองเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน 2,000 3,000 5,000 หมื่นบางคนเสียหลายหมื่นนะครับ ในมิจฉาชีพนะมันมีอยู่ทุกกลุ่มแหละ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใครมีหมดอะนะครับ ผมเข้ามาได้หมดอะมิจฉาชีพนะครับ นะ โอ้รู้สายไก่กว่าเราเยอะ บางกลุ่มนะทำแบบ พ่อไก่ของซุ้มผมชื่ออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห มิจฉาชีพเนี่ยรู้มากกว่าเราอีกบางทีอะนะครับ มันก็เข้าไปได้อยู่แล้วครับนะ มันมีอยู่ทุกกลุ่มแหละนะครับ เราก็ดูกันเอาเองนะครับ เราก็แบบโตๆกันแล้วแบบเสียกลุ่มเสียมีมิจฉาชีพไม่ห้ามมิจฉาชีพเข้านะ ผมก็พยายามห้ามอยู่ครับ แต่มันก็เข้ามานะครับ เราก็ดูกันเอาเองอะเนาะนะครับ เยอะนะถ้าดูในบ้านเขียวก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับนะ TikTok ก็ผมมีลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ตลาด ผมอยู่หน้าโปรไฟล์ผมกดเข้าไปจะเจอครับ นะถ้าสมมติว่า กดเข้าไปลิงก์ผมแล้วเนี่ย มันไม่สามารถเข้าได้เนี่ย ก็เข้าไปดูลิงก์ผมในบ้านเขียวก็ได้นะครับในใต้คอมเมนต์เนี่ยมีนะฮะ มีให้ นะให้ตามนะครับผมแล้วก็ อันนี้คือสำหรับท่านอยากขายไก่ท่านเอาไปลงขายนะครับ นั่นคือกลุ่มตลาดไก่ ทั่วไปทุกสายพันธุ์ลงได้เลย แล้วก็ผมมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มพ่อค้า ลักษณะเหมือนมีพ่อค้า ส่งคลิปมาหาผมนะฮะเยอะมากเลยนะครับพ่อค้าไก่นายฮ้อยไก่เยอะมากนะครับ ส่งมาหาผมส่งมาผมก็เสียดายเนาะนะครับ ผมสำหรับอาชีพนี้ที่แบบหลายๆไก่หลายๆตัวนะโอ้โหถ้าผมจะซื้อไว้คนเดียวก็คงไม่ไหวจะเลี้ยงนะครับ เยอะมาก ตัวละแบบหมื่นสองหมื่นเนี่ยโอ้โหเยอะมากครับ พอเรา คือเราเขาคืนทุนมันได้เลยแหละผมบอกเลย บางตัวมันชนะมา3เที่ยว4เที่ยวมันแข็งแล้วอะเราไปตี3ยกแถวไหนก็ได้นะครับนะผมก็เลยโอ้โหตื่นรู้มากเลยว่า เนี่ย แม่มีหน้าเราบางทีเนาะเราเลี้ยงไก่หนุ่มเนาะเพราะลูกเพาะเราหนุ่มๆเราออกจากบ้านครั้งแรก3ยก แล้วไปตีแพ้เขาอย่างเงี้ยไปตีสู้เขาไม่ได้อย่างเงี้ย ที่ไหนได้เขาแข็งมาแล้ว เขาชนะมาแล้ว 2-3 เที่ยวแล้ว ไก่เขาซื้อมา 20,000 เขามาตี3ยกเขาก็ต้องตี3ยกก่อนอยู่แล้วตี3ยก 2,000 3,000 แล้วเขาจะได้เงิน 20,000 คืนไหมโอ้โหเล่นเอาแป๊บเดียว ก็ดูตอนเล่นดิ ใช่ปะ เหมือ 5,000 เหมือ 10,000 เล่นเอาแป๊บเดียว ช่วงเสมอเสมอดิไก่ชนะมา3 ครั้งแล้วมันก็แข็งดินะครับไก่เราเพิ่งออกจากบ้านมาใหม่ๆนะครับก็เลยแพ้เขาไงนะครับนะนั่นคือปัญหาแต่ตัวไหนเก่งก็ชนะก็มีไม่ได้ว่านะครับแต่ส่วนมากนะเราไก่หนุ่มเราออกจากฟาร์มเนี่ยส่วนมากจะแพ้ไก่นายฮ้อย จะแพ้ไก่แบบนั้นที่เขาแข็งมาแล้วมันแข็งมาแล้วครับมันผ่านศึกมาเยอะแล้ว นะฮะ3 ยก อย่างเงี้ยบางตัวเสมอ4 ยกมาอย่างเงี้ย บางตัวแบบ มันแข็งมาแล้วนะครับนะทุกคนน่าจะเข้าใจอ่ะฟังผมพูดอ่ะ นะ ผมก็เลยทำกลุ่มนายฮ้อยขึ้นมาผมรวมนายฮ้อยทุกเจ้าเลยนะครับรวมนายฮ้อยทุกเจ้าที่เขาส่งมาให้ผมนะฮะผมก็จะเอาลงไปในกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มนายฮ้อยเสี่ยชาญ นะอยู่เนี่ยแหละใต้คอมเมนต์นี่แหละนะครับนะบ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านอะไรก็ ติดตามผมได้เลยนะครับหาผมไม่ยากครับหาผมนะครับ หาผมไม่ยากหรอกนะครับนะ ถ้าติดตาม TikTok ติดตาม ในบ้านแดงบ้านฟ้าไม่ได้ก็ มันไม่ยากน่ายากนะ ลองตามดูครับนะพิมพ์ชื่อผมนะครับผม เดี๋ยวก็เจอนะครับ นะใต้คอมเมนต์นี่แหละนะครับหรือว่าถ้าใน TikTok ก็อยู่หน้าโปรไฟล์ นะอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผม โอเคนะครับ เข้ามาติดตามได้เลยผมจะเอาไก่ นายฮ้อยส่งมาให้ผมเนี่ยผมก็จะลงไปในกลุ่มนั้นนะ กลุ่มนี้ผมก็ จะเอาไว้ให้ FC ผู้ที่แบบแบบอยาก มีทุนหน่อยเรียนทางลัดหน่อยเอาไปเลยเอา ไปตีเลยนะไม่3 ยกเลย2 ยก 3 ยกเลยแล้วแต่ท่านเลยแข็งแล้วอะนะครับผมท่านไม่ต้องมาปั้นไก่หนุ่มซื้อมา 5,000 ตัวหนึ่งปั้นปั้นปั้นจะแพ้จะชนะมันต้องลุ้น 50-50 แต่ถ้ามันเก่งมันก็ชนะได้แหละ นะแต่ถ้าอยากเรียนทางลัดก็ได้อยากปั้นเองก็ได้ลองดู นะซื้อไก่หนุ่ม 5,000 ไปปั้นเองในกลุ่มผมก็มี นะครับผมหรือว่าอยากเรียนทางลัดเข้าไปกลุ่มนายฮ้อยผม นะเข้าไปกลุ่มนายฮ้อยผมท่านก็ไปซื้อมาตัวละ10,000 20,000แล้วก็ไปตีเอาทุนคืนก่อน นะ บางคนไม่รู้หรอกว่ามันมีนายฮ้อยไก่ด้วยเหรอมีครับไก่ที่ตีแพงๆในปัจจุบันเนี่ย หนึ่งใน ไก่ตีแพงเนี่ยก็เป็นไก่นายฮ้อย นะครับเขาซื้อกันอย่างนั้นบางที5 เที่ยวมาแล้ว เขาก็ตีเลยตีแสนตีล้านเลยบางที นะครับ เขาก็ดูเอาโดยสายตาเขาเราก็ไปดูเอาโดยสายตาเราชอบก็ปิดไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ เข้าไป ติดตามกันได้ครับนะผมก็จะคัดของผมก่อนนะผมไม่ได้จะส่งไปหมดหรอก เพราะว่าถ้า FC ตามผมในกลุ่มนายฮ้อยเสี่ยชาญอย่างเงี้ยมันก็ต้องผ่านสายตาผมก่อน นายฮ้อยทั่วไปส่งมาให้ผมเนี่ย10-20 เจ้าเนี่ยผมก็จะคัดลงของผมเอง ผมก็จะอันนี้ไม่เอาไปอันนี้เอาไปอย่างเงี้ยเพราะว่าไก่ออกจากกลุ่มผมเนี่ยคนจะนึกถึงว่าโอ้สายตาพี่เขาคัดลงมาในกลุ่มนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ผมจะส่งไปหมดทุกเจ้านะครับผมก็จะคัดของผมเหมือนกันอ่ะตัวนี้ไปได้เว้ย คือมัน สมมติว่ามัน 20,000 อย่างเงี้ยโอ้โหตัวนี้มันต้อง 50,000 แล้วมั้งถ้า 20,000 อุ๊ย ส่งไปให้ FC ก่อน เสี่ยจะปิดเองหมดก่อนไหมเออปิดเองผมก็เต็มฟาร์มแล้วครับ ผมซื้อได้หมดแหละไก่เนี่ยนะครับ ถ้าผมจะซื้อเนี่ย ตัวละ4-5 หมื่นอย่างเงี้ย แล้วยังไง ก็เต็มฟาร์มเลยสิครับ ใครจะเลี้ยงผมคนเลี้ยงผมมีไม่กี่คนเองนะครับ ผมซื้อได้ไม่กี่ตัวหรอก ผมก็ ไก่มันส่งมาเยอะจริงๆนะครับ ก็จะมีอาชีพนี้อีกอาชีพหนึ่งนายฮ้อยฝังตัว อยู่ในชมรมต่างๆ ในป่าต่างๆเนาะนะครับ ในเขาส่งมาให้นะครับ แน่นอนครับไก่อย่างนั้นราคามันจะไม่แรงมากแล้วก็จะขายกินกำไรกันทอดเป็นทอดมา 1,000 2,000แล้วแต่ใครจะบวกไปนะครับนะ เข้ามาในผ่านกลุ่มผม ผมก็จะบวกของผม เออนะครับคุยมันตรงๆไปเลย เออ ไม่ใช่ว่า ผมไม่เอาอะไรสักบาทนี่ผมบวกของผมเหมือนกัน เออนะครับ มาดูมาลองดูมาสู้ดูนะครับนะทุกอย่าง มันต้องมีส่วนต่างส่วนเปอร์เซ็นต์และท่านเอาไปท่านก็จะได้กำไรจากการดูแล้วโอ้ยตัวนี้18,000เองหรือเสี่ยท่านเอาไปตีชนะ ท่านก็ได้ทุนคืนท่านก็ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกนะโอเคนะครับ เจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ